ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมชายอัดนะครับ และเราก็จะมาจัดอันดับหมัดใน Untitled Boxing หรือ UBG นะครับผมก็อยากทำมานานแล้วนะ เออ เพราะว่า คือแบบอยากวิจารณ์อะ <laughs> คืออยากวิจารณ์ นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกับหมัดแรกนะครับผมเป็น Basic นะครับผม Basic เนี่ยผมคิดว่าเป็นหมัดที่เก่งนะ แต่ว่ายังไม่มากนะครับผม คือสไตล์มันเนี่ย ก็นั่นแหละครับ Basic ก็คือ Basic อะคือแบบมันไม่มีอะไรเลยนะครับผม ต่อยเนี่ยก็ธรรมดา M1 เนี่ยธรรมดา M2 ก็ธรรมดานะครับผมก็แรง พอพอไม่ใช่แรงพอหมายถึงว่าแรงประมาณหนึ่งนะครับผมไม่มีอะไรเด่น อ่ะก็เราก็จะให้กันอยู่ที่ เดี๋ยว อยู่สัก B แล้วกัน อ่ะ ไว้ B ส่วนหมัดต่อไปนะผมเป็น Long Guard อันนี้ลูกรัก <laughs> อันนี้คือพอๆกับ Hitman เลย ผมรักพอๆกับ Hitman เลยนะครับผม Long Guard เนี่ยก็นั่นแหละครับ ขึ้นชื่อว่า Long Guard มันยาวมันไกล อ่ะ ไกลเนี่ยหมายถึงว่า M2 อะไกล แต่ M1 เนี่ยก็พอๆกับ Basic นะครับผม ก็เป็นหมัดสีเขียวที่เล่นเก่ง คือถ้าใครเล่นเก่งเนี่ยเล่นได้ แล้วก็ เพื่อนแท็กไม่ใช่ นะครับผมคือ มันต้องใช้ฝีมืออ่ะเออ เอาง่ายๆว่ามันต้องใช้ฝีมือนะครับผม ผมก็จะให้ไปอยู่ที่ A นะ ผมให้ A เดี๋ยวนะเหยียบกัน A นะครับผม เพราะว่า เก่งมาก อันนี้ไม่ได้อวยเก่งจริง นะครับผม ต่อไป Smash อันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า สายบ้านะสายบ้าเลือด สายบ้ายออ่ะเออสายบ้ายอ นะครับผม คือ เป็นหมัดวงในที่เก่ง นะครับผม แต่ว่ายังไม่ดี เรื่องแบบ ผมว่าการ dash มันอ่ะมีปัญหานะเออผมรู้สึกว่ามัน dash ช้าไปหน่อย แล้วก็หมัดเนี่ยมันเดาง่ายมากนะผมก็คือแบบ อื้อหือกว่าจะง้างมาทีเขาเคาน์เตอร์เขาหลบอะไรเรียบร้อยแล้วกว่าจะพิธีรีตองเชิญพระมาเลยไหม อันนี้ไม่โมโหแต่ว่า ไม่ไหวหมัดมันไม่ไหวอะอยู่ C พอ นะ หมัดต่อไปหมัด ชูชูหรือว่าหมัดเต่านะผมหมัดเต่าเนี่ย เก่งนะ แต่ว่าหลบเนี่ย เรื่องการหลบเนี่ยมีปัญหานะผม หมัดมัน คือสั้นด้วยแหละ M2 สั้น M1 ก็สั้น กว่าจะต่อยโดนก็ยาก แต่ว่าจุดเด่นมันคืออึดนะผม คือโล่ที่บาง แล้วก็เลือดหนาโอ้โหแบบเลือดเยอะมาก คือเคาน์เตอร์ได้อะ เคาน์เตอร์หมายถึงว่าไอ้นี่นะ คือแบบพลิกเกมได้อะเออคุยพูดเคาน์เตอร์ไหมวะพูดพลิกเกมว่าจบอ่ะ เป็นหมัดที่พลิกเกมได้ แต่ว่าขออยู่ B พอ เมนหมัดอย่าพึ่ง อย่าพึ่งลง อย่าพึ่งลงนะทัวร์อย่าพึ่งลงนะ มาต่อไปนะผมหมัดเคาน์เตอร์ คือเคาน์เตอร์เนี่ยบอกกันเลยว่าน่าเสียดายมาก ตอนแรกมันอยู่ฟ้าใช่ปะแม่งโดนลดลงมาอยู่เขียว โอ้โห คือแบบ หมัดมันดีนะ หลบต่อยเหมือน basic แต่จุดเด่นคือเคาน์เตอร์อะชื่อมันเคาน์เตอร์ใช่ปะล่ะ คือถ้าต่อยเคาน์เตอร์อะเหมือน bullet อะ M2 bullet ใช่ปะมันต่อยแล้วมันแบบแรง แล้วก็เสียงอะไรไม่ใช่นะผม คือถ้าต่อยเคาน์เตอร์มันแรง แต่ถ้าไม่ได้เคาน์เตอร์ก็หมา แค่นี้อะ <laughs> แค่นี้นะผมก็เอาอยู่ C พอ ก็สมควรที่โดนลดลงมาเป็นสีฟ้านะผมเพราะว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น คือตอนเป็นสีฟ้าอาจจะเก่ง ผมเล่นไม่ทันอะตอนนั้นอะแต่ก็ดีนะผม ต่อไป ขอเป็นคิมูระก่อนแล้วกันนะคิมูระคิมูระเนี่ย เรียกได้ว่าเก่งนะ แต่ได้ข่าวว่าโดน nerf ทางด้านของต่อย slow ต่อยแล้วเดินช้าแล้วก็ลด stamina เนี่ยยังเหมือนเดิมแต่ว่าเดินช้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เดินช้าแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มึงเอา D ไปเลย <laughs> ถามว่าทำไม หมัดแม่งแบบ มันต่อยเร็วนะ แต่แม่ง damage น้อยจัด กว่าจะปิดเขากว่าจะอะไรคือแม่งโง่โอ้ยเหี้ยเล่นแล้วทรมาน เออ เรียกงี้เลยว่าเล่นแล้วทรมาน นะผม คือแม่งแบบเหนื่อย เหนื่อยมาก ตอนแรกต่อยให้เขาเหนื่อย ตอนนี้กูต่อยกูเหนื่อยแทนอะเออ แม่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยนั่นแหละแต่ลด stamina มันก็ดี มีข้อดีแค่นั้น นะผมถ้าใครคำนวณ stamina ดีๆเนี่ย คือมึงกระจอกอะ <laughs> มึงกระจอกไปเลย โอเค จบไปคิวละ และมาต่อไปครับผมแฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์เนี่ย ตอนแรกอะเก่งนะ เป็นหมัดสีฟ้าที่เก่งมาก ไต่ขึ้นแดงได้ ไต่ขึ้นฟ้าได้สบาย ไต่ rank สบายมาก เล่นกับใครใครก็ด่า <laughs> แต่พอมาตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมแหละ แต่ก็คือคนมันเดาได้เยอะแล้วนะครับผม ขอเอาไว้ B หน้าหน้าแล้วกันอ่ะ B หน้านะไอ้ basic ลดลงมาดิ <laughs> basic อยู่ตรงนี้พอนะ ต่อไปเป็น ไขควง ไขควงแล้วกัน อันนี้ใช้ไขควงปะวะ <laughs> น่าจะใช่นะ ไขควงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือไขควงเนี่ยถือว่าเป็นหมัดที่เก่งครับผม คือเป็น น้องๆสแมัชอะ <coughs> น้องๆสแมัชเลย นะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ย ผมเกลียด <laughs> ถามว่าเกลียดตรงไหน เกลียดแม่งตรงที่ว่า UBG เนี่ย มันจะมี เรื่องขึ้นชื่อที่ว่า หมัดบั๊กอะ เข้าใจปะหมัดบั๊ก หมัดบั๊กเนี่ยคือ มุมอะมันต่อยเราไม่โดนเว้ยแต่ว่าแม่งโดนนั่นคือหมัดบั๊กนะครับผมต้องเข้าใจกันนิดนึง ตรงเนี้ยไขควงอะใช้ได้ดีมาก คือแม่งแบบ วู้ เซ็ง นะครับผม ผม ให้มันเท่าไหร่ดีวะ ให้ ให้ A แล้วกัน หมัดมันก็เก่งอะถ้าไม่นับเรื่องบั๊กก็เก่งเหมือนกันนะครับผม อ่ะหมัดต่อไปกูว่าโดนทัวร์ลง หมัดชาร์จ หมัดอะไรก็ไม่รู้เล่นยากเหลือเกิน จุดเด่นก็มีแค่ กด skill เสร็จปุ๊บพุ่งชนใส่เขา ต่อยเอ๊ะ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 ลด stamina และแม่งต้องมีแบบ อะไรนะมีวิธีรีตองแบบ คุณต้องต่อยเขาประมาณนี้นะครับคุณถึงจะสามารถวน skill ได้เรื่อยๆเพื่อ อะไร ผมเป็นคนเล่นเกมที่ต้องเน้นความสนุก ผมต้องเอาความสนุกมาก่อนอันนี้คือเรื่องของผมก่อนนะคือผมต้องเอาความสนุกมาก่อน แล้ว มึงมาวนวนวนอุ้ยเฮียน่าเบื่อ เบื่อตายห่า เอาไปเลย สีท้าย นี่ยังดีกว่าคิมุระนะยังมีความแรงยังมี damage ไอคิมุระไม่มีเฮียเลยนะ <laughs> ไอคิมุระเนี่ยไม่มีอะไรเลย นะ หมัดต่อไปหมัดฟ้าหมัดสุดท้ายอะหมัด อะไรนะ มึงมี hammer คิมุระ ชาร์จ อะไรอีกวะอีกอันหนึ่งอะ <laughs> จำไม่ได้ไอ้เหี้ย จำไม่ได้เดี๋ยว หมัดอะไรนะ ขอเปิดพจนานุกรมแป๊บหนึ่ง อ่ะระหว่างเนี้ยระหว่างเปิด หมัดต่อไป อันนี้เอาไว้อันท้ายดีกว่า เอา วูฟ วูฟเนี่ย ผมคิดว่าหมัดมันเก่งนะ แต่ว่ามีข้อเสียที่ อ่ะ หลายคนคิดว่า เฮ้ยพี่ M2 วูฟดุมาก แต่ว่าคุณครับ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าเขาปรับมาใหม่นะ M2 วูฟอะต่อย1 2ใช่ปะแล้วมันเร็ว แต่แม่งหลบได้1 2หลบ อ้าว พอจะลง2กูว่าวและเสียจังหวะ เพราะว่ามันตอนมันต่อย2ครั้งใช่ปะมันจะมีแบบ cooldown ของมันคือแบบเหนื่อยอะปวดหลัง คือปวดหลังนะครับผม คือลำบากนะ ถ้าเจอใครเล่นแบบเก่งๆ อันนี้คือลำบาก ผมให้วูฟอยู่ที่ อ่ะ เหนือกว่าหมัดเต่าแล้วกัน เพราะว่าเจาะเกราะดีมากนะครับผม มาต่อไป อะไรดีวะ <laughs> Bullet ละกัน Bullet เนี่ยได้ข่าวว่าปรับมาใหม่นะ เขาบอกว่า Bullet jab เนี่ยเร็วขึ้น นะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจ ว่ามันดุขนาดนั้นไหม เพราะว่าผมลองเล่นดูแล้วนะ ผมลองเล่นแล้วลองเจอดูแล้ว มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมคิดว่า ถามว่าดุไหม ดุ เป็นหมัดวงในที่ดุ แต่ยังไม่มากพออาถามว่าทำไมยังไม่ดี เพราะว่าจังหวะของมันเนี่ย คือถ้าปรับเป็นเหมือนเดิมนะ แบบศัตรูต่อยมาแล้วเรากด M1 ไป อันนั้นคือดี คือแบบจึ๊บเราได้จังหวะ แต่ถ้าศัตรู dash ปุ๊บ และแม่ง dash อีกทีหนึ่งคือ double dash อ่ะ คุณจะเหวอ คุณจะเอ๋อคุณจะมึน คุณจะเมาทันที คือแบบต่อยว่าไม่เจอคน มึงเจอลม แล้วมึงโดน อันนั้นคือจบนะผมให้มันอยู่ที่ B ท้าย เอ้ย น้อยไป B นี้แล้วกัน เฮ้ย ให้ A ดีกว่า A ท้าย A ท้ายมันจะดูไม่น่าเกลียด เพราะว่า มันก็เก่งอ่ะ มันมีจุดเด่นที่ว่า M2 แรงอ่ะ ถ้าได้เคาน์เตอร์ก็แรง จอก็ดี โลหนา อันนี้ก็ดีไปโอเคผมเปิดพจนานุกรมดูละ เป็น Trickster Trickster หรือหมัดกบ กบเนี่ย ผมคิดว่า ก็ดีนะ ไม่แย่ แต่ก็ด้วยความที่หมัดมันนานแล้วเนาะ มันก็จะเดาได้ง่ายอ่ะ เออ เดาได้ง่าย อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมให้มันนะ C กลางว่ะ C กลาง ผมให้มันแค่นี้เพราะว่าแบบ หลบไวก็จริงนะ แต่ว่า M2 มันอะหลบทางไหนก็ได้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ไม่ใช่ว่าหลบหลบแล้วแบบ ไอ้นี่นะ หมายถึงว่าหลบ หลบแบบเอา perfect dodge อะทางไหนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไฮไลท์ไว้ท้ายคลิปเลย ต้องพูดอีกเยอะเลย ต่อไป Long Guard ดีกว่า Long Guard เนี่ย คือถือได้ว่าเป็นหมัดที่ ใครจะเอาหล่อเอาเท่เนี่ย เล่นได้เลยนะ เพราะว่าหมัดมันเนี่ย เอาไว้ act เลยอะ <laughs> คือหมัดมันเนี่ย โดดเด่นทางด้านของการหลบแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับผม เคาน์เตอร์มันเนี่ยแรงพอๆกับ bullet แต่ว่าอันนี้แรงกว่าไหมไม่รู้ แต่ว่าแรงนะครับผม คือ M1 เคาน์เตอร์ก็แรง M2 เคาน์เตอร์แรง หลบก็ดี ผมให้มันอยู่ที่ อาจจะเป็นหมัดแรกเลยก็ได้ ผมให้ S ใครเล่นเก่งๆเนี่ยคือแบบแม่งน่ากลัวมากเลยนะ เออ คือแบบเผลอไม่ได้อะ ต่อไป อิปโป้ มาสายบุกแบบเต็มตัวแบบ เททั้งใจอ่ะ คือเหมือนสปาร์ต้า300อ่ะ เออ คือกูต้องมุ่ง กูต้องพุ่ง กูไม่รู้หรอก กูมีเลือดเท่าไหร่ แต่กูต้องพุ่ง กูต้องมุ่ง อ่ะ หมัดเนี้ยคือผมชอบส่วนตัว อ่ะ คือชอบตรงที่ว่า แม่งแดดหลังไม่ได้นั่นแหละ <laughs> คือใครอาจจะมองว่าเป็นจุดด้อยนะ แต่ว่าผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นนะ ที่ว่า เฮ้ย มึงแดดหลังไม่ได้ มึงต้องเข้าหน้าอย่างเดียวเว้ย คือเจอฮิตแมนนะกูว่าเละแน่นอน แต่ว่า ผมว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็แดมซี่อ่ะ แดมซี่โลมันอ่ะ คือเล่นสนุกมากเพราะว่า เราต้องการจังหวะแดมซี่หลบอ่ะ แบบ เขาต่อยมาปุ๊บเราแดมซี่ปุ๊บมันจะหลบได้เลย คือแดมซี่โลมันอะต้องกดตามนิ้วเรานะครับ ถ้าศัตรูต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเรากดปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบได้หมด แต่ว่าถ้าเขาต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราไปกดปุ๊บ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 โดนมึงกูบอกเลยโดน ใครที่เล่น อิปโป้แล้วมาเจอผมเนี่ย ผมจะกด M2 บ่อยๆ ตอนที่คุณ แดมซี่โล เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาจะกดแบบปุ๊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 บมัน หลบ M2 ไม่ได้หรอก ไม่ได้100%อ่ะเอออาจจะหลบได้แต่หลบได้ไม่100%อ่ะต่อย3ครั้ง มึงโดน2ครั้งแน่นอน ประมาณนั้นนะผมก็จะให้อิปโป้อยู่ที่ A เหนือกว่า ไขควง นะผม ต่อไป ไฮไลท์เลยเฮีย ลูกรักกูเลยแหละ Hitman ถามว่าปรับมาเนี่ย ลงไปสีม่วงอะ่ะ มีอะไรเปลี่ยน ผมว่าดี อ่ะ ฟังก่อนฟังก่อน ดีอ่ะ ดียังไง คุณอาจจะไม่สังเกตแต่ว่า Hitman เนี่ยต่อหมัดเร็วขึ้น ต่อหมัดเร็วขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า ระยะ ของ M1 เนี่ย รู้สึกว่าแม่ง drop ลงนะ เออ ผมรู้สึกงั้นนะ แต่ว่าไม่รู้หรอกว่าใครรู้สึกไง แต่ผมรู้สึกงี้นะ ใคร เล่น Hitman เก่งๆ อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะผมว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง แต่ว่าความรู้สึกผมว่า M2 อะยังเหมือนเดิม แต่ M1 อะรู้สึกเปลี่ยนไปนะผม ใครเปลี่ยนเธอหรือเธอเปลี่ยนไป ผมขอให้มันอยู่ที่ B หน้า Hammer แล้วกัน มา อยู่กับหมัดทอง หมัดทองนะผมขอจัด Ghost ก่อนเลย Ghost เนี่ย คือ ไม่ได้ปรับอะไรเลย แต่แม่งเก่ง อ่ะ ถามว่าเก่งไง คือมันอยู่ที่ฝีมือเลยครับหมัดเนี้ย คือถ้าใครอยากจะเอาไป act สาวหรือว่าเอาไป act ในทัวร์นาเมนต์เนี่ย เก่ง บอกกันเลย หมัดเนี้ย วงนอกวงในเล่นได้ แต่ว่าถ้าดีเล่นวงในดีกว่า เล่นวงนอกทำห่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเป็นหมัดวงในแต่เอาไปเล่นวงนอกเนี่ยกูตบให้ <laughs> นะครับผม โอเค ผมขอให้มันอยู่ที่ A หน้า A หน้า long guard เลยแล้วกัน A หน้า long guard เลย ฮึบ โอเค นะครับ มาต่อไปเป็น หมัดอะไรดีวะ โคนอสแล้วกัน โคนอส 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 ครับผม โคนอสเนี่ย ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นหมัดที่เก่งที่สุดในเกมเว้ย ถามว่าเพราะอะไร เพราะน้องผมอ่ะแม่งเป่าหูผมว่า พี่หมัดเนี้ย แม่งสุดที่สุดที่สุดของเกมแล้ว บอกเลยว่าพี่ได้มาเนี่ยเก่ง เอาชนะผมได้ ผมก็คิดแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเก่งที่สุดในเกมเลยเหรอวะ พอได้ลองเล่นเท่านั้นแหละ โอ้โห แม่งเอ้ย หมัดอะไรโคตรกัง โคตรกาก มึงควรลงมาสีม่วงอะ ถามว่าเพราะอะไร คือ M1 แม่งอะ เร็วก็จริงนะ แต่แม่งโคตรเบา M2 ก็ต้องเคาน์เตอร์ เป็นหมัดสายแบบสมดุลอะเหมือน basic นะครับผม แต่ว่า คุณต้องเล่นเก่งแบบเก่งแบบหืม กูพูดไงดีวะ เก่งมากๆอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะผม ควรปรับอะไร M1 เนี่ย มึงแรงเท่ากับ basic ได้ปะ แล้วก็ตอนมึงกดโฟกัสเนี่ย มึงควรให้เครื่องกูอะไม่ lag ได้ไหม <laughs> ตอนแรกอะชอบเล่นเพราะว่า มันลีลาดีไงมัน act ได้ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆคือเครื่องรับไม่ไหว กดโฟกัสปุ๊บกูเอ๋อเลย คือแบบยืนนิ่งเลยอะ แล้วก็ โคนอสเนี่ยเป็นหมัดที่แบบกรอบที่สุดของหมัดทองแล้วนะผมให้อย่างนี้เลย เพราะอะไร เพราะว่าคนเขาอะ มักจะชนเลยไม่มีลีลาการกด emote อ่ะอันนี้ขอขยายความ ตรงโฟกัสนะผมคือโฟกัสเนี่ยของโคนอส เก็บด้วยการ กด emote counter perfect dodge หรือต่อย อะได้น้อยแต่ว่าเคาน์เตอร์ หลบ ไม่ใช่หลบดิ perfect dodge กด emote อ่ะคือได้แบบเยอะมากนะครับผมคือ emote เนี่ยก็ได้ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า step ของโคนอสเนี่ย มันมีอยู่ที่ว่า มันจะมีบาง emote ครับผมที่ กดไปปุ๊บเราจะต่อยแบบ M1 ได้เร็วขึ้นอ่ะ คือเต้นๆอยู่ปุ๊บแล้วกดต่อยปุ๊บแม่งเร็วแบบเร็วปุ๊บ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 โอ้โห โคตร god แต่ถ้าผมให้ ไป B ท้าย ดีนะให้กูไม่ให้ C ให้ D อ่ะ <laughs> คือหมัดแม่งแบบ รู้สึกกังต้อง buff ด่วน ฮิตแมนเหมือนกันไอ้เฮียต้อง buff <laughs> มึงตอนนี้มึง nerf ละ มาต่อไป สลักเกอร์ สลัก คือหมัดมันเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่า M1 M2 แรง แต่ว่าการหลบของมันเนี่ยผมว่ามีปัญหา ถามว่าทำไม คือผมอะไม่ได้เล่นสลักเกอร์เก่งหรือว่าเป็น main สลักเกอร์หรือว่าเล่นสลักเกอร์บ่อย ผมแค่เคยแตะเคยคำเฉยๆแต่ว่าผมรู้เพราะว่าเพื่อนผมเล่น ผมก็จะสังเกตแล้วว่ามันมีจุดบอดตรงไหนมันอะไรยังไง ตอนหลบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันช้านิดเดียวนะอีกเสี้ยววิเองนะ คือ double dash มันเนี่ย ยาก นะผมที่จะหลบได้ อ่ะ ผมให้อยู่ที่ A ท้ายแล้วกันเพราะว่าจุดเด่นมันเนี่ยคือ M1 กับ M2 เนี่ยแรงแล้วก็ M2 เนี่ยเดาแบบเดายากนะถ้าใครเล่นเก่งๆอ่ะแบบ เฮ้ยต่อยได้เลยหลบ แม่งไม่ต่อยแม่งต่อยเลยตอนเราหลบปุ๊บแม่งต่อย โคตรแรงแม่งละลายเลือดได้ดีมาก อ่ะ ประมาณนี้ครับผมสลักเกอร์ มาต่อไปฮอกแล้วกันนะฮอก ถือว่าเป็นลูกรักผมเลยนะ ผมชอบเล่นฮอกเพราะว่ามันแบบ ลีลากวนตีนเนี่ย <laughs> ครับผมในเรื่องก็กวนตีนในเกมก็กวนตีน แต่ว่า ตั้งแต่ โดนปรับให้แบบ หลบหลังเนี่ย มัน cooldown ได้อะโห บอกเลยว่าคุณแม่งโคตรลำบาก นะครับผม แต่ว่าหมัดมันเนี่ยก็ยังไกลแบบ ยังไกลอยู่ดีนะผมรู้สึกว่าหมัดมันยังไกลนะแล้วก็เดายากนะในการเล่นเนี่ย แล้วก็พอเข้าเฟส3เนี่ย ไอ้บ้าเลือดอะ แม่งต่อยแบบปึ๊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 บแล้วแม่งแรงไม่ได้รัวอย่างเดียวแม่งแรงไม่เหมือนโคนอสหรอกแม่งกดโฟกัสปุ๊บปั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 ๊บแม่งเบาไอ้เหี้ย คือ อันนี้ขอขยายตรงที่ว่ากดโฟกัสแล้วเบา คือละลายโล่ละลายดีแต่คือ คุณมึงครับ M2 มึงเนี่ย เอาไว้จบ ปิดเลือดใช่ป่ะแบบ เกรดเลือดมันอะ กูจะพูดไงดีวะเอาเป็นว่าแบบอย่างนั้นละกัน คือมึงต่อยปุ๊บมึงไม่ได้ปิดหมดไง มึงต่อยปุ๊บมึงปิดครึ่งเดียวอะ ทุเรศกูต้องต่อยอีกรอบมันถึงจะปิดหมดอะ นั่นแหละมาต่อที่ฮอก ฮอกเนี่ย ผมให้ A เหนือกว่าอิปโป้ นะครับผม เอ้ยเหนือกว่าลองการเลยดีกว่า ว้า หมัดลูกรักอีกอันหนึ่ง Iron Fist ทั้งรักทั้งเกลียด <laughs> คือที่เกลียดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือ หมัดแม่งเนี่ย พลิกเกมได้ดีมาก ใช้คำนี้เพราะว่า ulti มันเนี่ย โหเพราะคุณอย่าเผลอ เผลอปุ๊บมึงตายอ่ะ เอาสกอร์นำได้ง่ายๆ ชนะได้ง่ายๆผมเอาไปลง rank มาแล้วก่อนอัดคลิปอ่ะผมเอามาลง rank แม่งชนะรัวๆเลย ไม่มีแพ้เลย คนเขามักจะแบบ เสียตรง ulti มันนี่แหละ นะผมถ้า ulti มันไม่แรงนะเป็นหมัดที่กาก แต่ว่าข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งอะนอกจาก ulti แรงเนี่ย คือโดนเคาน์เตอร์เบานะครับผม ไม่ได้รู้สึกไปเองนะแต่ว่ามันโดนเคาน์เตอร์เบาจริงๆนะผม คือ bullet ลองเอ้ยไม่ มันชื่ออะไรนะ แฮโลแฮโล แล้วก็หมัดเคาน์เตอร์ คือแม่งแบบเคาน์เตอร์เบาอ่ะเหมือนโดนหมัด หนักธรรมดานะถ้าโดน bullet counter อ่ะ เหมือนโดนหมัดหนักธรรมดาอ่ะไม่น่ากลัวละ หมัดเคาน์เตอร์แม่งก็ชื่อแม่งก็บอกอยู่แล้วว่าเคาน์เตอร์แม่งเจอไปแม่งเป็นหมัน ลองการ์ดเนี่ยก็ยังแบบเอ้ยแฮโล แม่งเจอไปก็ยังแบบ ก็ยังไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีครับผมให้มันอยู่ที่ rank S นะครับ ต่อไปโอ้โห Freedom แม่ง บอกกันเลยว่า เป็นหมัดสารพัดประโยชน์ เหมือนคุณซื้อมีดจีนอะ ที่แม่งทำได้หลาย ๆ อย่างอะ แต่ว่าแม่งแบบ จุดเด่นคือ มันชื่ออะไร มีดจีนอเนกประสงค์ แต่คุณท่านครับ อย่างอื่นมึงเนี่ย พิการ เปลี่ยนได้3โหมด Wind Flicker Smash Wind Flicker Smash Wind น่ะหลบหลังได้ หลบเร็ว stamina เยอะ ไม่เชิงเยอะดิ แต่ว่าใช้น้อย ส่วน Flicker เนี่ย เหมือน Hitman เอามาจาก Hitman ก็คือต่อยไกลแค่ M1 M2 เนี่ยต่อยไกลเหมือนเดิม นะ Smash เนี่ย มีดีแค่ M2 M2 เนี่ยคือแรง แต่เพราะคุณครับ อันเนี้ยไม่ใช่มีดอเนกประสงค์ของจีนที่มึงเอาอันอื่นมาปุ๊บ มึงพิการไม่ใช่ แต่ว่ามันดีมากๆ ผมเล่นมาแล้วกับตัว ติดไปเลยช่วงหนึ่งตอนเนี้ยตอนนั้นที่ด่าว่าฮิตไอ Freedom เนี่ย แม่งกากแม่งอะไรอย่างงี้ ผมให้ อยู่หน้าแฮนโลเลย เป็น rank S ที่ SS เลยก็ได้ เออ มีเพิ่ม rank ป่ะวะ มีเพิ่มไหม ไม่รู้อะแต่ว่าให้ SS นะครับผม อันนี้ให้ SS เลย อ่ะ ต่อไป Shotgun Reworks เหยียบมาเป็นหมัดทอง แต่กูขอบอกเลยว่า มึงควรไปอยู่ หมัดม่วงเหมือนเดิม เพราะอะไร skill เนี่ย กดยากแล้วหนึ่ง ulti มึงยังจะมีกดมาอีก โอ้โห กูนึกว่ากูเล่น Friday Night แต่ทำให้ผมเนี่ยเล่น Friday Night เก่ง ขอบอกว่าเป็นหมัดที่เล่นสนุก วงในดี วงนอกก็ดี แต่ไม่เล่นจะดีกว่า ปวดนิ้วชิบหายเลยพอเล่นเสร็จเนี่ย ให้อยู่ที่ A ยังไม่เหนือกว่าอีโป้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไอ้ ชึบ ประมาณนี้ นะครับผม อันนี้คือ tier list หมัดใน UBG เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ ใครที่มีความคิดเห็น ที่ต่างออกไปเนี่ย ก็บอกกันได้นะผม คือคอนเทนต์เนี้ยอยากทำแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากทำเพราะกูโดนทัวร์ลงแน่นอนนะผม แต่ละหมัดเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เหี้ยหมัดชาร์จอะ กูว่าโดน กับโคนอสอะกูโดนแน่นอน นะ ใครที่มีความคิดเห็นมากกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คือคอมเมนต์อย่างสุภาพนะ ไม่ใช่จะมา เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงจัดคุยอะไรของมึง มันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้น มันงี้งี้งูนงูนไม่ได้นะผมคุณต้อง คุณอัดครับ จริง ๆ แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ถ้าคำหยาบมาปุ๊บกูแบน <laughs> กูพูดได้คนเดียวคำหยาบ นะครับผมกูเป็นเจ้าของช่อง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับผมส่วนUBG เนี่ยก็ยังทำต่อไปนะ แต่ว่ายังมีเกมอื่นที่ แบบอยากทำเหมือนกัน ก็จะได้ลงนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมใคร นั่นแหละไอ้เหี้ยกูพูดซ้ำแล้ว <laughs> ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า